ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เวทีและบนเวทีศิลปินทุกท่านนะครับ
หอดบนเดินหกยาววันตกน้ำน้องยืนสะอื้นจนใจยืนเอาอายน้องบ่เห็นผู้มาเอาแห่งยาวๆตะวันออกมารอก่อนรู้ตัวน้องน้องเจ้าคนรอตาลอน้องน้องเจ้าเบิ่งคนหอเสียงจนจุดบังไฟแสนน้องได้ยินของแงนแนมเบิ่งแต่เกินนอนที่ฟ้ามันเสือบ่ได้ญาติบุญหลายอ่อนคำว่าจะสักให้นางหางก็สัญญาให้เอาเงิน
ขอเสียง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคแน่จ้า
เสียงดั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 งอะไรว่าดังดังที่มาลงมาวันนี้สนาเสียงดังดังที่มาลงมาวันนี้สนาโอ้ใจนั้นไปแอบอยู่อาจจะเลยอยากจะสั่งเพื่อจะงานจนไปกับแม่เก็บพักไว้มาดังพักพักไว้ใจลงเพื่อเขามามาบอกเขาไปท้องกันเดินยังไปนับไปท้อง
เยี่ยมเลย
เห็นบังไฟแสงตั้งหาสามสองหนึ่งไป อย่าหัวใจใส่บังไฟลอยไปแล้วลงกระลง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 ที่ป่าดังมาทงทงกระลอยลงไปสองฟังใจไอ้ลงลง เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลง
เริ่มแล้วบัดนี้
บ่โส
เริ่มคืนฟ้อนแล้วบัดนี้
น้ำตา ฮะโอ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  สาวเย็นโทเย็นโทเย็นหอ เฮ็ดพี่น้องเสือกกับก้อนเด้ ใจสะเทือนละบ่มีหมอง คนหัวเด้ชะนีนา มาข้างทางเลยตอนแย่ บ่เห็นแฟนของคนฟังใจเหงาหาเขามัน ใจเหงาหาเขามันคนเฮ็ดใจน้ำวนไหลเลือดไหลลงไหลน้ำน้ำน้ำสีของน้องของน้ำของน้ำคนน้องกะโหลกเว้นสองเสียงอยากลงเสียงหัวใจไปชอบโอ้น้องบังไฟแสงจนให้ไปนอนบังใจของไอ้ยังหัวใจชายให้มันละทำ น้องแก้วจนจ้า ก่อนแล้วใจ
ถ่ายรูปก็ควรอยู่ขอให้พี่น้องหลายๆเด้อ พี่น้องซอยเซลฟี่ถ่ายคลิปมาให้ศิลปินได้เด้อครับ ศิลปินบางทีอาจจะไม่สะดวกในขณะร้องเพลงก็ขออภัยด้วยนะครับคุณแม่แม่พี่พี่ เกย์ก็มีหัวใจนะเว้ย เอ้า บอกไปมากๆเข้าขั้นแม่แม่มันขั้นส่งตัวนี้มาแต่เมื่อนอกไปยุโรปสามมือกลับขึ้นมาก็ยังใส่ส่งตัวเก่าอยู่ทักทายพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาบ่หอดจอดบ่ถึงขออภัยน้ำเด้อรถมันจอดเมื่อกี้ขวางทางกับขออภัยนิดนึงแน่เพื่อนให้อยู่ว่ามาจอดอีหยังขวางทางแท้ว่าสั้นไหวงานกันอยู่กูก็สิจอดอยู่นี่ตัวสิเป็นหยังสันดอกว่า เออสิมายืนด้าห้องเข้ากากกากกากอยู่ข้างรถว่ากูบ่ได้สอนมึงได้บักพยาบาลพิษแล่นพะนาง ปากที่โทษคนเข้ามาเที่ยวเบิดบ้านเบิดเมืองมึงสิมายืนด่ากูโคกโคกทุกขางรถตู้ กูก็ลูกพญานาหมื่นนะเว้ย เนี่ยนั่งอยู่นี่กับพ่อกับแม่กูเบิดทุกคนนี่พี่น้องชุ่มแพ้กับซ้ำพ่อแม่ข่อยอันนี้ข่อยกับซ้ำลูกหลานยังชุ่มแพ้ขออภัยด้วยเลยเด้อปกติแล้วข่อยอยากถามว่าจะเอารถหมุนเขามาอย่างบอกคอนเสิร์ตสันเด มองนี่มันมองจอของศิลปินเจ้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขามาอย่าง มาเคาะประตูปึ้งปึ้งปึ้งมาสั่นกูไม่ได้ขึ้นหัวปอดแม่ไม่ได้บอกพยาบาลฟินแลนด์พานาแล้วเจ้าหมุนมาอย่างคอนเสิร์ตพยาบาลฟินแลนด์เด้อมือนี่พระก็สงสัยเล่าอยู่มือนี่ต้องกราบขออภัยด้วยเด้อกราบแทบอกมาบัดนี้ ขันเจ้าดีคอยนี่สีไปไหว สีแดงขันหาดอกบักบิงกราบดอกตีนเจ้าเด้อ บ่บอกกับบ่ได้หัวอีแม่เอ้ยคันบ่ได้ผัวกับบ่ได้เสื่องเกิดมาเว้าเกิดมาว่าอย่างเดียวครับคันร้องเพลงคันร้องเพลงนี่ข่อยย่านแต่ถ้าข่อยเว้าเนี่ยเขาเว้าแต่ฮอดนี่ไปฮอดตีหาแข้งหมอลำหมู่ก็ได้ เออพ่อจะมันข่อยคือเกิดมาเว้าอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้ตำแหน่งเฮาเป็นผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคตำแหน่ง ซี อี โอ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเอาค่ายเพลงไปตะลอนทั่วไปเมียงนอกไปตามจังหวัดมองนั่นมองนี่นะครับผมซุมือนี่กับบ่กล้ากินเหล้านาเวทียานมันขยะพิษคนสร้างคนสร้างหลายน่ะแม่ งานป้าปากประแดกเบ้าไปทั่วที่ทั่วแดนหลายกับเฮาเป็นจังซี่เนาะเฮาขึ้นอย่างว่าเฮากับเว้าตามภาษาที่คนคนบ้านนอกบ้านเฮานะครับผม อ่ะ อิหยังก่อ เอิ้นไปเอาเงินตี แบ่งหยังล่ะ เอาเงินเอาอยู่แต่ว่าเอิ้นไปยังเงินบ่ไปเด้อ <laughs> โอ้ ผู้ชายใส่คอนเวิร์ของอเมริกาของนำเข้ามาจากนา เป็นนายแบบ บ้านมัน พอไม่ถูกมันก็ยิ้มให้กันแล้วมองติดตามมันอาขึ้นบ้านไปก่อน ชูชู แดนเซอร์ยัง อยู่เด้อ พาพี่น้องไปเที่ยวภาคเหนือสักน้อยครับวันนี้ แดนเซอร์เตรียมตัวแล้วแดนเซอร์นะ ลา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  ลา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  วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยจะขึ้นไปบนดอยอาสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปเอาพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันอาขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มลูกบอกว่ามีจาเกกับโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกว่าอย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ้มตุ้มตุ้มแกจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโต อะลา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  ครับ จู่ๆมันก็หันมายิ้มก็บอกว่ามีชาแกกับโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกว่าอย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ้มตุ้มตุ้มแกจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโต พ่อใหญ่เบียง แม่นหยังอีบักกันนี่ มึงขึ้นมาหยัง มึงเป็นหยัง
กูก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย
อย่า
เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็
อยู่ใส่บ่มี
ขึ้นดอยได้ไปไหว้พระแต่รู้เมืองด้วยนะรู้มาตั้งห้าคำ
ว่าจังไหน
ขึ้นไปแล้วมันก็คำให้ที่มาห้าคำ
ไฟสดขอเสียงหน่อย จิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตุ๊กแกโตมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโต ลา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 
เอ้ยเอ้ยแฟนกับตามธรรมดาก็เกินแล้วนั่นน่ะเอ้ยช่วยแปวช่วยฟันแล้วก็โอวาทำตาตาให้งามแต่ใบก็บ่ฟังได้น้องเอ๋ยไอ้ฟังเสยแม่ห้ามคน สบายใจเคียงใกล้ๆได้คุยเว้าสวยสวยจะพบกันทนเอาเลยเนาะเธอจะลืมเป็นแม่ห้างก็บ่ให้ห้ามละเนาะเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างงามยามอีเลียเรือส่งประการนั่นเองคือสิ่งที่เรียกต้องการเพราะเคยเป็นเจาะคือเจาะคือเจาะเจาะเจาะเคยเป็นเจาะคือเจาะคือเจาะเจาะเจาะลูกไงมาเล่นคนละก็ตามมา
Okay, let's go.